ขอขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ที่ว่างๆนะคะ เอาตะกร้ามาด้วยค่ะ ตะกร้ามารับบาตรจากพระคุณเจ้านะคะ
อ่าโอเค สาธุค่ะพี่อ้อมสาธุค่ะเอานั่งก่อน
เออ รอนรอน helpen ยะโอเค อันตวนอันตวน and รอน
สวัสดีค่ะพี่อ้อมสวัสดีค่ะ ใส่บาตรใช่ไหมคะเดี๋ยววนพี่พี่พาเจ้าหน้าที่ชุดชุดตักบาตรมาทอยบาตรแล้ววนได้เลยนะคะ
ก็ของเนี่ย
มามาค่ะ
อืมโยมนกพาใครมาเยี่ยมเหรอ นะครับว่า
ทอยบาตรเลยค่ะทอยบาตรเลยเดี๋ยวจะได้ไปวนต่อ มาค่ะ น้องลีน้องลีส่งตะกร้าน้องลีส่งตะกร้าเขาทอยบาตรจากฝั่งนั้นเลยพี่จะได้ไปวนต่อจะได้วนต่อมีคนรออยู่นี่ให้น้อง
ท่านใดที่ไม่มีเอ่อที่จะเอ่อใส่บาตรก็บูชาได้ด้านนอกนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ ของเอาของในนั้น
วันนี้ก็ได้มาร่วมบุญนะคะตักบาตรร่วมกัน
ทานอยู่นะคะทานไม่เป็นไร ขบวนการทานเลยค่ะพี่ตรงนี้ พี่ตรงนี้ อ่าเชิญนะคะใครยังไม่ทันได้ได้ตักบาตรเชิญนะคะอยู่นะคะเชิญค่ะเชิญเลยเชิญเลยยังทันอยู่นะคะ ยังทันอยู่ ใครยังใครที่ยังไม่ได้ตักบาตรและมีความจะประสงค์จะตักบาตรเชิญนะคะยังทันอยู่นะ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
สำหรับภาคเช้าของเรานะคะ หลังจากพระคุณเจ้ารับบิณฑบาตแล้วก็จะมีการถวายเพลนะคะ หลังจากนี้ก็จะมีการถวายเพลโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
เข้าต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะโต๊ะอาหารพระเจ้าเรียบร้อย หมดหรือยังเอ่ยคณะตักบาตรเชิญค่ะต่อเลยนางฟ้าของเราทีมงานของเราอ้าว ใครยังไม่ได้ตักบาตรเชิญน้องน้อยตักบาตรหรือยังคะไปไปตักบาตรหน่อยหนูเข้าแถวตรงนี้
คุณตุ้ยคุณตุ้ยจัดโต๊ะแม่ชีให้ด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ยูนพวกพี่เราทำอาหารเตรียมแล้วค่ะ
อ๋อเอาตรงนี้เลยค่ะ
อ่าหนูเข้าแถวเลยค่ะตั้งจิตอธิษฐานนะคะบุญใหญ่บุญใหญ่เชิญนะคะ เชิญเลยค่ะยืนตรงนี้เลยค่ะ มีใครอีกไหมตักบาตรเอาพี่หนึ่งมาพี่หนึ่งมาอ่าโอเคโอเค ถ้าใครตักบาตรเสร็จแล้วก็แป๊บนึงนะคะนั่งที่แป๊บนึงแป๊บเดียวนะคะสถานที่เราค่อนข้างคับแคบนะคะอบอุ่นนะคะอบอุ่น พี่พี่ตักบาตรแล้วเนาะ